เย้เย้มีคนเชื่อตามมาด้วยอ่ะ
นี่ไงพ่อไง
นี่กดไป เย้จะได้เข้าเดี๋ยวพ่อแล้ว นี่ไงตัวมันขืด ไม่มีมือนี่เอาอันทับเก็บเอาอันไง
เออ ใช่ เดี๋ยวพ่อจะแต่งตัวใหม่
แมว
พ่อจะเป็นอมองอัดด้วยคนหนึ่ง
ใช่ พ่อกดไปที่นี่กดไปที่นี่พ่อ ได้ไปสีส้มพ่อ
อือหือ
นั่นคือสีส้ม พ่อนั่นคือสีส้ม
พ่อเป็นสีเหลือง
เอ้ยสีเหลืองอ่ะ จะเป็นสีส้มพ่อเป็นสีเหลือง จับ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 พ่อ
ลูกเรือทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อม
วิพ่อ
เพราะฉันอยู่ที่นี่แล้ว
ได้เป็นฆาตกรแบบพ่อ เย
โอ้โห
้
ตาแรกเราก็เป็นฆาตกรทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่ เอา
แต่เราเป็นอมองอัดตัวน่ารักขนาดนี้คงไม่มีใครเชื่อหรอกว่าเราเป็นฆาตกร
ใช่ น่ารักจะหมูจะหมู <laughs> รักมากมีตัวอ้วนด้วยอ่ะอ้วนทุกหวิง ว่าเจ็บมาทุกคนเลย ตัวเจ็บเย้
พ่อจะไปหาไล่ฆ่าก่อน
ทีนี้
โอ้โหคนเยอะมาก
เธอต้องขวดเลยเนี่ยไอ้บ้า ว่าเราแกล้งทำแกล้งทำแกล้งทำว่าเราต้องแกล้งทำคนมันก็เยอะอย่างนี้แหละ
โอ้ทำไมคนเยอะอย่างเงี้ย
แล้ว ไม่เชื่อแต่มา ขอแกล้งเป็นอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวพ่อจะตามฆ่าคนนี้ก่อนสีเขียวเนี่ย น่าจะไม่มีคนมั้ง อะไรอ่ะ
เร็วจัด โอ้โห เราชนะ
อืม
เราเดือด
ตาแรกเราชนะแบบงงๆยังไงอ่ะ
อ๋อ เราไม่ได้ทำอย่างนั้นไง
เขาไม่ยอมไปดับไฟที่พี่แจมจุดน่ะเหรอ
ไม่ใช่
สัญญาเลยว่าจะไม่มีใครมีชีวิตรอดไปได้
นั่นไงพี่แจมไปจุดไฟไว้ไม่มีใครไปดับไง ที่ห้องมันเตือนร้องร้องร้องอ่ะ เล่นอีกครั้ง
ว้าว เราจุดไฟไม่รู้อ่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรพ่อ
โอ้โหนี่ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยมีนักสืบ
เราจะไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
แต่เป็นคุณพ่อเลย
โอ้โหสวยละ
ชัวร์แล้วไง ชัวร์แล้วไงว่าเราไปด้วยกันเถอะ
ได้
เราไปด้วยกันแต่เป็นสีเขียวว่าเราไปด้วยกันพ่อเป็นสีอะไรอ่ะ
ได้
พ่อเป็นสีอะไรโอเค
เพราะสีน้ำตาลเนี่ย
ไป กันมันจะจำอยู่แล้วไม่ต้องกลัว วิ่งไปเลย
พ่อทำภารกิจนี้ก่อน
โอเค จิตเฝ้ากัน
พี่แดงเฝ้าหลังไว้ให้นะ
ใครมาฆ่าพ่อจะได้รู้ทัน จะได้ไปกด report แต่ก่อนไม่ค่อยฆ่าคนที่อยู่ข้างๆกันน่ะ
อ้าวพี่แจมทำภารกิจไหมพอดูหลังให้
ทำอ่ะอยู่นั่นอ่ะเดี๋ยวพ่อเจอตาตามหน่อยนะ แล้วอยู่ฝั่งนู้นน่ะฝั่งไกลมาก
นำเลย
ก็หมดเลยนะ น่ะมาแล้วเดินเดินเดิน
โอ้โหมีคนเจอศพ
สีเหลืองตาย
โอ้สีเหลืองตายไวมาก
เล่นแต่คนละ ชนะละพ่อ เราโหวตใครดีพ่ออย่าโหวตแดมนะ
ไม่พ่อจะโหวตพี่แจมทำไมอ่ะเดี๋ยวรอดูก่อนสิพี่แจมสีอะไรนะ
แดมสีเขียว
ทำไมไม่มีคนคุยเลยอ่ะ
แต่บอกไปว่าแต้มสีเขียวใช่ไหม
แล้วพี่แจมไปบอกทำไมว่าให้ทุกคนโหวตสีเขียว ทุกคนโหวตสีแดง อ่ะพ่อไม่รู้อะ
แต่อยากให้ทุกคนโหวตแต้มก่อนไง
แล้วจะให้เขาโหวตพี่แจมทำไมอ่ะ
แต่อยากลองตาย
สีเขียวน่าสงสัยนั่นไง พี่แจมไปบอกคนอื่นว่าพี่แจมเป็นแต่พี่แจมไม่เป็นนะพี่แจมจะบอกเขาทำไมว่าพี่แจมเป็น
ยังไม่รู้
ฮัลโหลฮัลโหล
จะได้ยินมาพูดว่าฮัลโหลฮัลโหล เขาน่าจะไม่ได้โหวตกัน
สวัสดีครับ
ไม่เห็นตัวโหวตเลยแต่มา เนี่ยแต่ไม่เห็นตัวโหวตเลยพ่อ ป้าเหรอ ตรงนี้ยากมาก นั่นแหละนี่แหละ อันนี้เลย
สีม่วงเขาตามเรามาทำไมเนี่ย
นี่ไง อยู่ใกล้ๆตามหน่อย อยู่ใกล้ๆ
อยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย
ใกล้ชุดเลย
ทำไมเขาเข้าไปเครื่องสแกนทำไม
อ๋อเขาสแกนตัว ไม่ใช่ผู้ร้ายหรือไม่ใช่ เขาสแกนทำ quest อยู่ 7 16 15 14 13 40 31 30 36 35 34 32 32 31 30
นานเหมือนกันนะเนี่ย
พ่ออย่าเพิ่งไปเดี๋ยวจะเดินข้าตรงนี้ไปท่อไง
พ่ออยู่ พ่ออยู่ตรงนี้เลยเนี่ยพ่อขึ้นมาดูตรงนี้นิดเดียวเอง
แล้ว พ่อเดี๋ยวมีคนมุดท่อมาฆ่าแล้วมุดท่อกลับมาค่ะ เติมไปเติมมาทำไม พ่อเติมไปเติมมาทำไมอ่ะ3 2 1โอเคเสร็จภารกิจ
ได้มา ดาพ่อทำภารกิจมั่ง
ใช่แต่ว่า
ของพ่อส่งไฟล์เอง
แต่ต้องมีภารกิจอยู่อันนึงนะ ว่าขบวนน่ะขบวน ไม่ตับให้แต่ไปช่องไฟก่อนนะ
เดี๋ยวไปพร้อมกัน
ไปพร้อมกันเดี๋ยวเราดูฝั่งท่อ ไม่มี เดี๋ยวเราขอดูก่อนโอเคไปเราสองคนอยู่คนนึง
มีภารกิจตรงนี้ด้วย อะไรอ่ะส่งลูกโป่งเหรอ
จะมี เหมือนกัน เอาขึ้นเอาลงเอาขึ้นเอาลง
กดยังไงอ่ะ
ก็จะเสร็จแล้วภารกิจ
อ๋อ
โอเคเสร็จภารกิจไป จะมี
จึ๊บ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 
ตาตามทำภารกิจแล้วสลับกัน
ได้สลับกัน
นี่มานี่ ใกล้ถึงภารกิจแล้วเนี่ย
อืม
นิดเดียวอ่ะนิดเดียว
โหสีม่วงเราเพิ่งเจอเขาเองทำไมตาย
เฮ้ยฟามินทำอะไรอ่ะ
ผมเป็นนายอำเภอครับ
พ่อคุยเลย
ผมแค่ลองกดฆ่าคุณ
ว่าสีม่วงอยู่ห้องประปาน
ผมเป็น
เฮ้ย
ก็ออกไป
นายอำเภอครับผมแค่ลองกดฆ่าคุณ
สีม่วงตายไปแล้ว
ตายยังไงอ่ะ
เอ็งเอามีดมาแทงหลังฉัน
ออกไปแล้วจะโดนฆ่าตายหรือเปล่า
นู่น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 ฟังเขาบ้างสิ
ที โทษทีเราเป็นปืนเราเป็นนายอำเภอ เราเป็นนายอำเภอ
โอเค
เราเป็นนายอำเภอ ทำไม่เชื่อเราโหวตเราได้เลยอ่ะ
พ่อ
คนนี้เขาบอกเขาเป็นนายอำเภอ
เป็นนายอำเภอ
คนนี้เขาบอกว่าสีเนี้ย เอามีดจะแทงข้างหลังสีส้ม
ก็ลองยิงดู
เอ้ย
เราคิดว่าเองเป็นแน่เลย
สีส้มไหนอ่ะ
นี่
ไหน
กูเราฆ่ามันกูเราฆ่ามัน
ไอ้คนวัวเหรอไอ้ตัวเองมันจะแทงตัวเองใช่ไหม
ใช่คนนี้บอกว่าคนนี้บอกว่าคนนี้จะแทง
อ๋องี้นี่เอง
แทงฟ้า
แต่คนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นนายอำเภอ
เขาใจเปล่าเขาใจเปล่า
เองั้นโหวตข้ามโหวตข้าม
ปวดข้าม
โหวตฆ่ามันเนี่ยโหวตฆ่ามัน ทำไมสีแดงมันชื่อว่าโคนโค
ช่างงานต้องโหวตข้าม ต้องโหวตข้าม
อ้าวแต่มีคนโหวตสีส้มเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ทำไมอ่ะทำไมเขาจะโหวตสีส้มด้วย
ไม่รู้สิ
ถ้าจะโหวตสีส้มเลยก็ดีเลย เราควรโหวตสีส้มไหม
ขอนี้ก่อน
แต่จะไปแอบอยู่ข้างหลังนะ
เติมน้ำมันก่อน
พ่อ ดูสิงกันได้ด้วยนะ
อืม
พ่อมายืนอยู่ตรงนี้ เนี่ยว่าจะไม่เห็นกัน เนาะ
อืม
ถ้าใครเป็นใครไง
ไปทำภารกิจไปเหลือเวลานิดเดียวแล้ว
ไป ไม่ใช่เวลาภารกิจแล้วอ่ะ
เหลือ4 นาทีแล้วลูก
พ่อ ใช่พ่อเนี่ยมันมี quest ตำรวจควายเข้ามาแอบอยู่ข้างล่างที่ทำอันนั้นอ่ะ
เนี่ยเหรอ
ฉันแหละใครมาฆ่าเต็มเขาพ่อใจเห็นฉันเลย
พ่อจะให้เขาฆ่าพี่แจมทำไม
เสร็จแล้วเฮ้ยแดงพ่อมา เร็ว ดาวน์โหลดไฟล์มันต้องสองอันอ่ะมันดาวน์โหลดแล้วมันต้องมาดาวน์โหลดตรงนี้อีก
แต่เรา
ฝากติดตามให้ด้วย แต่มันอาจจะมาฆ่ากันด้วย
คนก็สงสัยสีแดงอยู่พ่อดูให้อยู่
แต่ก่อนไม่ค่อยฆ่าคนที่มีสองคนอ่ะ
ฆ่ายากเหมือนเราโกงเขาอะ
ใช่
สีแดงกดทำไมอะ
โอ้กดทำไม กดทำไมล่ะ กดทำไม
เดี๋ยวลองถามสีแดงซิว่ากดทำไม สีแดงกดทำไมครับผม
ว่าส้มกับฟามินเป็นนะเพราะสองคนนี้ด้วยกันตลอดเลยน่าจะฆาตกรพาลวง
สีแดงมันมือถือพัง
ฟังไม่ชัดเลยครับเมื่อกี้
เอาส้มไปเลยครับเอาส้มไปก่อน
ออโต้เพจเขาพังพ่อ
ฮะ
ออโต้เพจเขาพัง
อ๋อ
ส้มก็ฟามินอ่ะคนนะ
อ้าวนี่ผิดอะไรอีกล่ะเนี่ย
ส้มออกไปก่อนส้มออกไปก่อนแต่ผมว่า
ทีงั้นโหวตข้ามก่อน
ฟามินน่าจะลง
พ่อข้ามก่อน
อ๋อเหลือคนเดียวแล้ว
พ่องงอยู่
ให้งานโหวตข้ามกัน
ในงานโหวตข้ามกัน
โหวตข้ามกันก่อนทุกคน
เพราะว่าสีแดงอะเป็น
จะโหวตข้ามกันทุกคนละ กด นะ
พี่แจมไปทางไหนละข้างล่างเนี่ยเหรอ
นี่ไงพ่อลงไปทำข้างล่างอีกอันนึงเลย
พ่อเฝ้าอยู่เนี่ย
พ่อข้างล่างพ่อ นั่นน่ะพ่อมาละไปเราทำเสร็จแล้ว มาตรงนี้ พ่อ
โอเคสีขาวซ่อมไฟสีขาวไม่ใช่ มา
แล้วก็อาจจะเพิ่มไฟได้นะพ่อ
แต่ฆาตกรไม่ เขาไม่น่าจะซ่อมอ่ะเขาอยากให้เราไฟดับตาย
แต่เขาจะ
ภารกิจพ่อเสร็จหมดแล้วอ่ะอ๋อเหลืออีกอันนึงของพี่แจมมีอีกไหม
นี่
ตามไปก่อนเลย
ไง ตำรวจไฟ อันเดียวของดาวมาต้องเช็ดเล่า เนาะดู
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ยังพ่อไปทำของตัวเองเร็วๆเดี๋ยวตามนำ ไม่ปิดไฟเดี๋ยวจะไปซ่อมไฟก่อนนะพ่อ เปิด โอเค
สีขาวซ่อมไฟตลอดเลยอะ แต่สีแดงเหมือนจะไล่ฆ่าสีขาวอยู่นะ เพราะว่าสีแดงไล่ฆ่าสีขาวถ้าสีขาวตาย
เออเร็วๆพ่อ
ถ้าสีขาวตายเพราะว่าสีแดงชัวร์นี่สีแดงก็จะมาฆ่าเราเนี่ย
ยังฆ่าไม่ได้หรอกเราอยู่เกาะกลุ่มกันน่ะ
ยกเว้นเขาเอาฆาตกรมาสองคน
สองคนเถอะเราต้องเกาะกลุ่ม กันว่าเราแอบ กัน นะมาสแกนลายนิ้วมือมันใช่ฆาตกรหรือไม่ใช่ เร็วๆสแกน เย่จะไม่ใช่ฆาตกร ไอ้แตงมันไม่สแกนแล้วไม่ใช่อ่ะ เร็วๆเสร็จแล้ว พอภารกิจจะเสร็จหมดจัง ภารกิจจะหมดแล้ว
ภารกิจพ่อเหลืออีกอันนึงอ่ะ
ช่างนั้นไปด้วยกันเถอะไป
แล้วพ่อภารกิจพ่อไม่เห็นมีเลยสีแดงเขาจะฆ่าเราหรือเปล่าเนี่ย
พ่อเราดูในแผนที่ว่ามีหรือไม่มี
ไหนแผนที่ตรงนี้เหรอ
ดู ใช่
ภารกิจที่ยังทำไม่สำเร็จจะทำสัญลักษณ์เครื่องหมายอัจเจรีสีเหลืองบนแผน
พ่อทำเสร็จหมดแล้ว
สำเร็จภารกิจอย่างรวดเร็ว
ถ้างั้นเราไปดูกล้อง
อ้าวสีส้มตาย
ถ้างั้นสิถ้าใครตาย คนนั้นคือไม่ได้เป็นนะ
ว่าแล้วพวกตา
พ่อ
แต่สีแดงอยู่กับเรานะ
เหลือใครไม่ได้ทำ quest อะ quest เหลือไปทำเร็ว
สีแดงเป็น
สีแดงอยู่กับเรา สีแดงอยู่กับผมครับ
ใครยังไม่ได้ทำ quest รีบไปทำเลยเหลือ
ใช่
quest เดียวจะชนะเนี่ย
ว่าคุณกำลังตั้งใจ
ว่าคุณกำลังตั้งใจ
ว่าคุณกำลังตั้งใจว่าเดินตามมาว่าจะฆ่าเรา
ว่าคุณกำลังตั้งใจว่า เดินตามมาว่าจะฆ่าเรา
แน่นอน
แน่นอน
ยันน่ารักเกินอ่ะ
ใครที่ยังไม่ได้ทำมาวิ่งไปเลยวิ่งไปทำเลยเร็วๆเร็วๆชนะละ
อืม
แล้ววิ่งตามมาทำไม
วิ่งตามมา
อ่ะไปไปข้ามข้ามข้ามไปก่อน
คนตายไม่เอา
ครับก่อน
ครับก่อน
ชงใจสีแดงว่ะ
แต่เหมือนคัดอันนั้นเราเสร็จหมดแล้วนี่
ยังไงเราไปดูกล้องกัน
ใช่พ่อก็อยู่
ดูกล้องว่าใครฆ่าต่อด้านกล้องไหมดูไหม
ได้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 
ดี ไป กันค่ะ กันพ่อเร็วนี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้พ่อมา ดูกล้อง สองคนได้พ่อมาเร็วเร็วเร็ว เอากล้องนี่ไงเอากล้องอยู่นี่ เอากล้องดูพ่อมา
เขาขังพ่อไว้ข้างนอก
ไม่ใช่ฆาตกร
พี่แตมติดอยู่ในห้องกล้องเหรอ
ที่นี่คือห้องวงจรปิดกดปุ่มวงจรปิดคุณสามารถดูวงจรปิดเรียลไทม์ที่ทางเข้าบางส่วนจำลานะที่น่าสงสัย
พ่อจะทำภารกิจนะ
ไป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 
จะซ่อมยังไงอ่ะ มันกลายเป็นกล้องอ่ะ แพ้แล้ว แพ้ซะงั้นอ่ะ โอ้สีขาวเป็นเหรอ
เขาเป็น
โอ้โห
ไม่ได้การและ
ก็เห็นซ่อมไฟตลอด โอ้มีหมอผีด้วย โอ้ยเงียบกิ๊บไม่มีคน ต่อสายไฟกัน โอ้ย โอ้ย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  สีชมพูเหรอ ไม่ติดพิษ
ใครเดินผ่านไปอ่ะเป็นพ่อมดแน่เลยเป็นหมอผีแน่
เออเหมือนกันเมื่อกี้เหมือนเห็นสีชมพูสาบใครหรือเปล่า
แต่สีขาวกับสีม่วงอยู่ด้วยกันเราเป็นคนทำนาย
ใช่ สีขาวกับสีม่วงปลอดภัยนะคะเพราะว่าสแกนอยู่ที่ห้องพยาบาล
ได้ฮะ
อ๋อเขาก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เราเป็นผู้คุมอ่ะเราเป็นผู้คุมเราเห็นสีอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่เห็นสีชมพูเดินมาแต่อีกสีข้างหลังอ่ะเหมือนโดนสาปอ่ะ
อ่าสีชมพู
บายบายนะพิง
บน
พักก่อน
อะไรกันอ่ะ
สีชมพูเหรอมั้งไม่แน่ใจนะแต่ว่าไม่รู้อะเดาไปก่อน
สีชมพู bye bye เรียบร้อย เออ คนตายก็ทำภารกิจได้ ผู้ชัยชนะทำภารกิจก่อน อันนี้ ชึบ จึงทำภารกิจครับ ปึ๊บ ปิดไมค์ก่อนการรบกวนคนอื่นเขา คนตายเพิ่มขึ้นมั้งไหมเนี่ย พลังแห่งคนตาย ทำภารกิจต่อไป โอ้โห ผมเห็นแล้ว สีแดงเหรอ โห คนตายเยอะแยะเลย ตายเพิ่มหนึ่งนี่ก็
ห้องไฟสีขาวโดนฆ่า
ไม่ได้ยินเสียงใครเลยตอนนี้
โอ้ย
ใครเป็นผมถ้ายอมสารภาพส่งเลขบัญชีมาแล้วผมโอนไปให้
สีเขียวอยู่กับสีเขียวปะใช่ไหมฉันอยู่กับสีเขียวไหมเดินด้วยกัน
ผมอยู่สีธัญญาครับ
ผมไม่ได้อยู่กับใครเลย
ผ่านใครก็ไม่รู้
ไม่มีใครนะผม
เมื่อกี้ใครเดินตามฉันมานะตอนที่เข้าห้องไฟอ่ะ
เขียวเขียว
สีเขียวน่าสงสัยนะครับ
กูซ่อมท่อประปาอยู่
สงสัยสีส้มมากกว่านะ
เอา
ไม่ได้ไว้
ไม่มีอะไรน่าสงสัยนี่ครับผมอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวได้ไงไม่เห็นมีใครยืน
ไม่รู้ว่า
ยังเลี้ยงอยู่
จริง
ปวดสีอะไรครับ
สีส้มเดินตามใช่ไหมที่ห้องไฟอ่ะ
ไม่รู้ยำอยู่
อะไรคุณโบ้ยผมมา
ปวดสีอะไร
ไม่รู้ยำอย่างเดียวไม่รู้ยำ
โห สีส้มไม่โดนแน่ เหมือนเห็นสีแดงนะ
นั่นไงเรียกฟาง
สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าว่างๆก็มาลองเล่นกันดูนะ สนุกดี